สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ พามาสอยมะม่วงแก้วนะครับ ภาษาอีสานเรียกว่า บักม่วงใหญ่นะครับ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็เป็น มะม่วงกระร่อนนะครับ ภาษาอีสานเรียกว่า บักม่วงน้อย ก็จะเป็น มะม่วงพันธุ์นิยมของ ชาวอีสานนะครับ มาดูกันนะครับ วิธีการสอย สูงนะครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า <laughs> โน่นเลย อุปกรณ์ตัวนี้เป็นอุปกรณ์สำคัญ โอ้ล่วงแล้วล่วงแล้ว <laughs> จะหักนะครับ นี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย ยังไงบ้าง <laughs> ใส่กระป๋องกระแป้งไว้นะครับ ห้าลูกประมาณนี้ มาดูใกล้ๆหน่อยครับว่าดกขนาดไหน ใช้ได้ครับดกใช้ได้ ก็กินไปเรื่อยเก็บไปกินหลายรอบแล้วนะครับ รสชาติดีมากๆเลย ประมาณนี้ อันนี้ต้นยางนามาปลูกแซมไว้